ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของแรงงานไทยในอิสราเอล ขอบคุณทางการไทยค่ะที่ทำให้เดินทางกลับมาในพื้นที่ของจังหวัด songkhla ได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือ และก็ดูแลในเรื่องของสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ค่ะ เป็นการช่วยเหลือของรัฐบาลไทยนะคะในการช่วยเหลือแรงงานที่ใช้แรงงานในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลค่ะโดยหลายภาคส่วนนะคะได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบกระเช้าและของใช้จำเป็นให้แก่นาย ณัฐวุฒิค่ะชนะสิทธิ์หรือว่าโอมอายุ 34 ปีแรงงานไทยที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอลที่บ้านเลขที่ 40/1 บ้านหนองอ้นหมู่ที่ 4 ตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัด songkhla หลังเดินทางมาถึงอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla อย่างปลอดภัยเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะนายณัฐวุฒินะคะเปิดเผยถึงก่อนหน้านี้ค่ะได้ทำงานเป็นบาร์เทนเนอร์อยู่ที่โรงแรมในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตหลังประสบปัญหาโควิด -19 ค่ะเป็นหนี้สินในครอบครัวนะคะจึงได้ไปศึกษารายละเอียดการทำงานต่างประเทศของกระทรวงแรงงานกระทั่งไปทำงานด้านการเกษตรกรรมค่ะที่ประเทศอิสราเอลเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 เป็นแรงงานทางด้านของสวนผลไม้ปลูกต้นบรีชรูทและฟักทองในเขตภาคเหนือตอนล่างเมืองอาฟูล่าของประเทศอิสราเอลซึ่งก็มีสัญญาจ้างเริ่มต้นที่ 2 ปีและสามารถต่อสัญญาจ้างสูงสุดได้ถึง 5 ปี 3 เดือนโดยมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 7-8 หมื่นบาทนะคะโดยมีนายจ้างดูแลเรื่องที่พักให้ค่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของแรงงานไทยที่ทำงานในประเทศอิสราเอลกันค่ะ
ครับเป็นห่วงแบบว่าเขาแบบ ก็จิตใจก็ไม่ค่อยดีนะครับมาเห็นสงครามมันเริ่มจะบานปลายขึ้นไปจนไปถึงเขตภาคเหนือที่ติดกับเลบานอนแล้วเขา ก็ยิ่งเป็นห่วงรีบเร่งให้เรากลับ <coughs> แต่ด้วยปัญหาที่แบบ นายจ้างไม่ยอมปล่อยให้เรากลับแล้วมาทำการแบบยึดพาสปอร์ตเราให้เรา ก็เลยตัดสินใจแบบ คืนนี้จะต้องหนีแล้วเนี่ยครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกเครียดหรือว่ากังวลมากน้อยแค่ไหน
เครียดครับเครียดมากครับตอนนั้นแบบจิตตกไปเลย
อืม
แล้วก็ก่อนวันกลับก็คือก่อนที่จะมาขึ้นรถบัสเพื่อมายังสนามบินครับก็ มีระเบิดจรวดมาลง2ลูกครับแต่ไปตกที่ในทะเลที่โรงแรมที่ผมอยู่ แต่ว่าลมพัดมานี่แรงมาก <laughs> ครับ แต่ก็ต้องขอบคุณทั้ง สถานทูตด้วยแล้วก็ฝ่ายกระทรวงแรงงานที่แบบ เป็นคนแบบจัดสรร ให้บริการเราแบบอย่างดีทุกอย่างคอย ยื่นมือมาช่วยเหลือครับทั้งที่พักก่อนที่ว่ารอไฟบินกลับแล้วก็ทั้งตั๋วเครื่องบินด้วยครับต้องขอบคุณ ทั้งสองหน่วยงานนี้มากครับ
กี่วันคะ
ค่ะในส่วนของขณะที่นะคะนางละอองดาวชนะสิทธิ์มารดาของน้องโอมค่ะก็ได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลไทยนะคะรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้การช่วยเหลือและในส่วนของนางสาวสุทธิสาคงนวลพี่สาวค่ะก็ได้กล่าวทั้งน้ำตาว่ารู้สึกโล่งใจจนไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้นอกจากคำว่าขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่ให้การช่วยเหลือค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ในส่วนของมารดาแล้วก็รวมไปถึงพี่สาวของน้องโอมกันค่ะ
อยากให้รอบปะเนี่ยเมโอ้ยว่าถ้าว่ามันขึ้นรถมาได้นะมาแต่เร็ว ถึงนี้มันว่าไปเลยอะเมเบอร์ตกไปเครื่องหรอ ว่าดีเจอในโรงอันนี้พอลงรถถึงมันลงรถถึง โรงที่มันมากอดแต่ถึงมันทำมาโรงไทยลาว่ามันล้มมาแล้ว ว่าโรงกับดีเจอเย็น
ที่ มันเหมือนยกภูเขาออกไปจากอก มันโล่งโล่งมากๆคือเรารอมาแบบ13-14 คืนอ่ะ กว่าเขารู้สึกแบบมันปลอดภัยแล้วเนอะถึงยังไม่ถึงบ้านแต่รู้สึก เหยียบแผ่นดินไทยแล้วมาเมืองไทยแล้วถึงไทยแล้วก็รู้สึก โล่งโล่งสุดๆค่ะ13-14 คืนที่เราไม่ได้นอนนั้นเรามันรู้สึกมันบอกไม่ได้มันบรรยายไม่ได้ค่ะมันเต็มอยู่ในอกอะค่ะคือเรานะคือเราไม่ได้อยู่ในตรงนั้นนะคะเพราะ มันกังวลไปหมดคิดไปหมดว่าเขาบอกเราไม่หมดหรือเปล่าหรือเขากำลัง กลัวไปหมดอะค่ะคือพอถึงไทยก็โล่งโล่งสุดๆค่ะ
ค่ะและในส่วนของทางด้านนางสาวพิชยายวงใยนะคะนักวิชาการแรงงานชำนาญการสำนักงานจัดหางานจังหวัด songkhla ก็ได้กล่าวว่าน้องโอมค่ะเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะคะอย่างถูกต้องตามกฎหมายเบื้องต้นจะได้รับเงินชดเชยจากกองทุนจำนวน 15,000 บาทและสามารถแจ้งความประสงค์ขอรับเงินชดเชยจากทางอิสราเอลได้นะคะโดยในขณะนี้อยู่ระหว่างการชะลอส่งแรงงานไทยไปทำงานในอิสราเอลค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณพิชยายวงใยกันค่ะ
ค่ะในส่วนของกรณีของเคสคุณณัฐวุฒิ
ขณะที่นะคะ ค่ะและในส่วนของขณะที่นะคะนางสุจินดาบุญแอนะคะแรงงานจังหวัดยะลาขออภัยค่ะแรงงานจังหวัด songkhla นะคะก็ได้เปิดเผยว่าจังหวัด songkhla ค่ะได้มีแรงงานไปทำงานในประเทศอิสราเอลจำนวน6รายค่ะพร้อมให้ความมั่นใจว่าแรงงานจังหวัด songkhla นะคะแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทั้งนี้ค่ะก็เพื่อนำพาคนไทยกลับประเทศอย่างปลอดภัยค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากท่านแรงงานจังหวัด songkhla กันค่ะ
ยังอยู่ที่สะเดา สะเดานี้เขาห่างจากพื้นที่การสู้รบอยู่ที่ประมาณสัก2เป็นที่มาที่ไปของน้องนะคะ ทีนี้ในส่วนของภาครัฐเนาะที่เราได้เห็นในข่าวนะคะก็ทุกหน่วยงานได้รับมอบหมาย ให้ลงก็ทุกหน่วยงานพอรู้เรื่องที่เราจะนัดรวมกันในพื้นที่วันนี้ทุกหน่วยงานก็ลงข้อมูลข่าวสารตลาด
ความรู้สึกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการช่วยเหลือนะคะจาก
รัฐบาลไทย
แรงงานรัฐบาลไทย แล้วก็รวมไปถึงแรงงานของจังหวัด songkhla ด้วยนะคะ ที่อยากจะให้แรงงานที่อยู่ในประเทศอิสราเอลได้กลับมาในผืนแผ่นดินไทยอย่างปลอดภัยทุกท่านค่ะ